สวัสดีค่ะร้าน Make Race Shop ค่ะรีวิวสินค้านะคะ เป็นตัวชุดปุ่มสตาร์ทค่ะ พร้อมรีโมทสั่งสตาร์ทนอกรถนะคะ ดับเครื่องได้กับตัวชุดสมาร์ทโฟน control ค่ะ เป็นแบบบลูทูธนะคะนี้เป็นเซ็ตโปรโมชั่นค่ะ มาดูการใช้งานกันนะคะไอจะมีตัวรีโมทให้ 2 ตัวนะคะ พร้อมแอปพลิเคชันค่ะสมาร์ทโฟน control แบบบลูทูธค่ะ เริ่มจากแอปพลิเคชันก่อนนะคะจะมีฟังก์ชันล็อกคลายล็อกค่ะกดคลายล็อกนะคะ กดจากตัวสมาร์ทโฟนค่ะ ไฟหน้ากระตัวไฟเลี้ยวกระพริบนะคะรถทำการคลายล็อกให้นะคะ กดล็อกค่ะ ทำการล็อกให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นฟังก์ชันสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ค่ะ ผ่านตัวแอปพลิเคชันนะคะ กดตัวนี้ได้เลยค่ะ ทำการสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับตัวสมาร์ทโฟนค่ะ สำหรับลูกค้าที่ จอดรถไว้ตากแดดนะคะ สามารถกดสตาร์ท warm แอร์ในตัวรถได้เลยค่ะ ไม่ต้องทนร้อนนะคะ ดับเครื่องเช่นเดียวกันนะคะ กดค้างไว้ได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะทำการดับสตาร์ทเครื่องยนต์ให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ มาถึงตัวรีโมทนะคะ กดล็อกคลายล็อกค่ะนี่นะคะ กด คลายล็อก แล้วก็ล็อกนะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ กด ฟังก์ชันล็อกค้างไว้ค่ะ ทำการสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะจากตัวรีโมทใช้งานค่อนข้างง่ายเลยค่ะ กดดับเครื่องยนต์นะคะ ทำการดับเครื่องยนต์ให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ สามารถ control การเปิดฝากระโปรงท้ายได้เช่นเดียวกันนะคะจากตัวรีโมทค่ะ กดฟังก์ชันนี้2ครั้งค่ะ ฝาท้ายนะคะ อัปเกรดเป็นไฟฟ้ามาเรียบร้อยค่ะ สามารถ control จากตัวรีโมทได้เลยนะคะ กดปิดเช่นเดียวกันค่ะ กด2ครั้งค่ะ ทำการค่อยๆปิดตัวฝากระโปรงท้ายให้นะคะ สำหรับตัวปุ่มสตาร์ทนะคะ เดิมมาตรงนี้จะเป็นตัวรูกุญแจค่ะสำหรับเสียบไขสตาร์ทนะคะ อัปเกรดติดตั้งใหม่ค่ะ เป็นตัว engine start ตรงนี้นะคะ เลือกตำแหน่งติดตั้งได้ตามใจชอบเลยค่ะ สามารถแจ้งช่างที่ร้านได้เลย ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ กด1ครั้งค่ะ จะเป็นไฟ ACC นะคะ อีก1ครั้งค่ะ จะเป็นตัวไฟออกตัวแอร์กับตัวไฟด้านหน้าจะทำงานนะคะ จะขึ้นโชว์ กดอีก1ครั้งค่ะ จะเป็นการปิดระบบทั้งหมดค่ะ นี่นะคะ ใช้งานค่อนข้างง่ายเหมือนระบบเดิมเลยค่ะ สั่งสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะเหยียบเบรกไว้ที่ปุ่มได้เลย ทำการสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะจากปุ่มสตาร์ทชุดนี้นะคะ ใช้งานง่ายค่ะไม่ต้องเป็นกุญแจเสียบไขเหมือนเดิมค่ะ เป็นปุ่มกดเปิดได้เลย ดับเครื่องยนต์ค่ะเหยียบเบรกกดปุ่มเหมือนเดิม ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานจะประมาณนี้นะคะสำหรับเซตนี้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ